สวัสดีครับเคเองนะครับ ตอนนี้ก็เพิ่งตื่นเดี๋ยว จะหาอะไรกินก่อนวันนี้ก็มี plan ว่าจะไปเที่ยวกับพวกพี่ๆรุ่นพี่คนไทยนะครับเขาจะพาเที่ยว Hollywood แล้วก็พาเที่ยว LA รอบๆเลยนะครับ มีอะไรกินบ้าง อ๋อ กินอันไหนดีปกติ breakfast เคจะกินซีเรียลครับ ถ้าไม่กินซีเรียลก็กินพวกแพนเค้ก พวกเบอร์เกอร์ยังจะไม่กินครับเช้าไป ที่เคกินนะครับ ที่กินบ่อยๆเลยจะมีเนี่ย ยี่ห้อ Miss Dream อะ คือพกมาจากที่ไทยมาหลายหลายอันที่อเมริกาไม่มีขาย ถ้าสมมุติว่าเจ้าของ ซีเรียลยี่ห้อนี้มาดูนะครับ ก็ สนใจอยาก <laughs> ส่งมาให้กินก็ได้นะครับ ที่เคยกินอีกก็จะมีเนี่ย Frosted Flakes อันนี้ที่วอลมาร์ทก็มีขายก็สำหรับคนที่สงสัยนะครับ ว่าอาหารเช้าที่กินอะไรก็ กิน ประมาณนี้ ถามว่าอิ่มไหม ไม่อิ่ม <laughs> แล้วอันนี้เหมือนเป็นแบบของว่างเฉยๆ แล้วก็ส่วนมากก็จะออกไปข้างนอกแล้วก็ไปหาอะไรกินเพิ่มเติม เดี๋ยวจะไปแต่งตัวเปลี่ยนเสื้อผ้านิดหน่อยแล้วเดี๋ยวพี่เขาก็มารับแล้วมั้ง เดี๋ยวมาดูเลยนะครับว่าวันนี้เคจะทำอะไรบ้าง ตอนนี้ก็กำลังหาทางไป Hollywood อยู่นะครับ ก็ไม่แน่ใจว่าจะไปยังไง คือจะไป Hollywood ที่ใกล้ที่สุดคือ Hollywood Sign มัน มองจากไกลๆมันเห็นอยู่แล้วอะแต่ถ้าสมมติว่าจะไปใกล้ๆ แล้วก็หาวิวดีๆ ถ่ายรูปก็ต้องใช้เวลาสักหน่อย แล้วก็ต้องไปจอดรถที่ใกล้ๆ แล้วก็เดินเข้าไปนะครับ
I could swear it's been 700 degrees in here since you came in. I could swear that this room has been running out of air and now it's starting to spin. You make me feel kinda bad, kinda good, kinda everything, yet it doesn't feel like it should. You make me feel kinda wrong, kinda right, kinda anything, and I would change it if I could.
ถึงแล้ว ก็มาถึงแล้วนะครับที่ Hollywood เพิ่งไปจอดรถเสร็จแล้วก็กำลังจะมาถ่ายรูปนะครับ ก็จะพามาดูว่า Hollywood Sign ที่นี่มันเป็นไงบ้าง ตอนนี้เที่ยง ก็ตอนแรกกะว่าจะขึ้นไป hike อะครับ แต่มันบอกว่า 6 ไมล์อะก็คือ ถ้าไปลงไปขึ้นไปกลับอะไรเงี้ยก็ประมาณ 5 ชั่วโมงก็ เสียเวลานะ <laughs> ก็เลยกะว่าจะไม่ทำก็ตรงนี้มันก็จะเป็นจุดที่ แบบ คนจะมาเยอะมากๆจะมีเนี่ยถ้ามองใกล้ๆจะได้ยินเสียงนักท่องเที่ยวเยอะๆอยู่ เขาก็จะมาถ่ายรูปกัน ตรงนี้ก็เป็นจุดชมวิวนะครับ แล้วก็เป็นจุดที่สำคัญจุดหนึ่งเลยใน LA นะครับ ก็ใครมาก็แนะนำให้มาจุดนี้ก็ได้ ก็เมื่อกี้เพิ่งไป Hollywood มาเรียบร้อยแล้วนะครับ เอ้ยโฟกัส ตอนนี้กำลังจะไป ร้านอาหารไทยร้านหนึ่งชื่อว่าป้าออสเป็นร้านอาหารก๋วยเตี๋ยวที่ดังมาก มีคนแนะนำมา คนท้องถิ่นแนะนำมา ได้อาหารแล้วครับเส้นเล็กน้ำที่จืดมากๆเป็นเมนูเด็ก ร้อน ร้อน กินอาหารเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้กำลังจะไปช้อปปิ้ง อ๋อ อ๋อ
I could swear that I'm fainting. I think I'm losing my sight. I swear I'm hitting the floor. I could swear that my stomach just sunk a meter. I'll be dead if I take any more. You make me feel kinda bad, kinda good, kinda everything, yet it doesn't feel like it should.
โอเคแหละ
You make me feel kinda wrong, kinda right, kinda anything, and I would change it if I could.
ตอนนี้ก็อยู่ที่ร้านอาหาร เกาหลีนะครับ อยู่ที่ Korean Town ใน LA ก็จะมากิน อะไรนะปลาหมึกที่ขยับอยู่อะ Live octopus อะปลาหมึกที่ขยับอยู่แล้วก็จะกินสดๆ
นี้จะกระดุกกระดิกแรงมาก
เราจิ้มยังไง
เทใส่ อ่ะ นี่
โอ้ยขยับใหญ่เลย
อย่างกันหนอน
เฮ้ยทำไมมันไม่ดิ้นอ่ะ
ใช่
ไม่กล้ากลืนอ่ะ กินน้ำตามก่อน เพิ่งแยกกับพวกรุ่นพี่ๆเขานะครับ กินที่ Korean Town มานะครับ ไปกินพวกซาชิมิแล้วก็กินปลาหมึกอะครับ ที่มันยังมีคือเขาตัดมาแล้วแต่มันยังดุกดิกดุกดิกอยู่ ก็ตอนนี้ก็มาถึงที่ห้องพักแล้ว เดี๋ยวจะอาบน้ำแล้วก็ไม่มีอะไรมาก น่าจะนอนแล้ว ก็วันนี้ก็สนุกมากนะครับ ก็ไป LA มา ก็ต้องขอบคุณพวกพี่ๆเขาด้วยนะครับ ที่มาพาทัวร์ LA เลยอะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ <laughs> พรุ่งนี้เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับว่า เคกับพวกเพื่อนๆจะไปเที่ยวที่ไหนกันกาจะเช่ารถแล้วก็ไปเที่ยวพวก ซานดิเอโกหรืออาจจะขับไปไหนมาไหนนะครับ เดี๋ยวก็รอติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ